อันนี้ดินจิ่งเจอกันจิ่งเก๋อเจิ้น อาจารย์สาธรจะลองเล่น ผมไม่เห็นความแตกต่างของการนวดปลุกมัน เพราะว่ามือผมก็ยังไม่ได้ระดับโปรอย่างอาจารย์นะเนาะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าการนวดมีประโยชน์ หรือ ผมเอาแต่จากเครื่องรีดปั๊บผมก็ขึ้นเลย นิ่มไปไหมครับดิน
ไม่นิ่มอ่ะใช้ได้กำลังดีเลย
ไม่นิ่ม ใช้ได้กำลังดี ดินนี้ครับซัพพลายเออร์เพิ่งส่งมา ผมสั่งไปตันครึ่ง ยังไม่เคยเล่น
ละเอียดดีนะ
ละเอียด โลละห้าสิบบาทอาจารย์
อืม ราคาเอาเรื่อง
คอมพาวตัวแพงของ วี ซี อี นั้นยี่สิบ คอมพาว พี พี จี อะไรพวกนั้นมันจะสิบบาท มันเจอค่าขนส่งอะ <laughs> ค่าขนส่งหนักหน่อย
ครับ
แล้วสั่งเยอะๆก็อาจจะลงมาอีกหน่อย แต่มันมันต้องสั่งเป็นตู้อาจารย์มันถึงจะถูก
ครับ
ตู้ละยี่สิบสองตันเงี้ยผมจะใช้หมดยังไงอ่ะ พอเรามาน้อยหารค่าขนส่งมันก็แพง
มัน มันมันจะต้องมีพวกที่ทำกึ่งอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เยอะๆมาหุ้นด้วยถึงจะคุ้ม
อืม อืม ผมก็ เลย ตัดสินใจเล่นของตัวเองตันนึงเลย กะเล่นทั้งปี มีสีขาวขาวมาก ดำแดงเหลือง ชมพู เขียว เดี๋ยวเอามาให้อาจารย์ มีดำ มีน้ำตาล มีเทา มีชมพู ดินจีนมันเป็นโคลนแล้วเลอะมือนะอาจารย์เนาะ
ดินเขามีความละเอียดพอมันเป็นโคลนขึ้นมาแล้วมันแล้วยิ่งสีขาวอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัด
อืม
รอจังหวะเขาหน่อยดักปั้นได้ไม่ไม่อย่าไปเร่งเขา
อืม อาจารย์พิมพ์บอกผมว่าดินจิ่งเจ๋อเจิ้นนี่ให้ทำหนาๆไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปกึง
มาคิมมิ่งมาทีหลังใช่ไหมฮะ
อ่า แต่ผมบอกแหมอย่างนั้นมันก็ไม่ไม่มันสิครับมันก็ต้อง ขึ้นบางๆได้เลยสิ
แต่ย้วยง่ายนะ ถ้า <coughs> ถ้าคุณจะรีใจร้อนดึงบางนะฮะโอกาสย้วยสูง
อืม
ต้องใจเย็นกับเขานิดนึง
เหมาะไหมครับอาจารย์กับดินโทอิง
ใช้ได้แต่ว่า อ่า ใจเย็นๆกับเขานิดนึง
ต้องใจเย็น
ครับใจเย็นนิดนึง
ได้ถึง พันสองร้อยแปดสิบ กระบอกนี้จะขาวใส
เหมาะที่ puncharlie จะใช้ปั้นพวกถ้วยกาแฟ
อืม
ไม่ไม่ไม่ควรจะไปปั้นภาชนะทรงใหญ่เพราะ
ครับ
อัตราการย้วยสูง
อืม
ปั้นถ้วยกาแฟแล้วก็อาศัย trimming ช่วยนิดหน่อย
อืม
นี่เดี๋ยวผมจะต้อง trimming trimming หมดเพราะว่า เป็นเป็นชามใหญ่ เป็นชามไว้ใบหนึ่ง เพราะถ้าปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งไปวิ่งไปเนี่ยมีโอกาสย้วยสูง
เนี่ยเดี๋ยวตอนยกก็แทบจะเสียรูปแล้วนะอาจารย์เนาะ
ต้องทิ้งไว้สักพัก
ต้องทิ้งอ่ะ
ยกตอนนี้ไม่ได้
ใช่ เขาถึงต้องมีไอ้แผ่นรองไง
อ่ะปั้นบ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 นแผ่นรองจะดี
ผมเล่นไดร์เป่าผมเลย
โอเคเอาแค่นี้ก่อนต้องเอาขึ้นมาทิ้ง
อืม
ใช้ทิม โอเคนะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
มันมีเศษ ฟองน้ำเข้าไปหล่น ได้ได้ โอเคโอเค